สำหรับใครนะครับผมที่ไปมิ้นนะครับไอตัว True Ethereum with Love นะครับผมที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปวิดีโอนะครับผมมันก็จะมีแจกนะครับผม หนึ่งศูนย์สาม transfer เอ่อ transferable นะครับผม NFT นะครับผมแน่นอนนะครับมันก็คือการแจก NFT Mainnet Beta NFT Collection นะครับผมใน ซี เค อี วี เอ็ม นะครับในครั้งแรกนะครับ ถามว่าเราจะได้อะไรกลับไปนะครับอืมนั่นสิ ใช้คำว่านั่นสิเลยนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราก็คิดไม่ออกจริงว่าเราจะได้อะไรกลับไปนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องหานะครับผมก็คือไอ้ตัวเลขของเรานะครับผมว่าตัวเรา early นะครับผมจะได้อะไรกลับไปเช่นเดียวกันนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกอะไรนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับผมแต่เราสามารถไปดูใน Token ไอ ดี ได้นะครับ ไปดูกันได้นะจ๊ะเออเออช่างมันเถอะนะไม่เป็นไร <laughs> เอาดูคร่าวๆแล้วกัน มันอยู่ข้างล่างตรง detail นะครับผมสามารถไปดูตรง detail ได้นะครับจะมี token ไอ ดี นะครับผมประมาณนั้นครับผมและตัว token ไอ ดี จะเป็นตัวหนึ่งที่จะปล่อยของเราออกมานะครับเดี๋ยวจะติดตามต่อเนื่องนะครับผมว่ามีอะไรที่เราจะได้เห็นมันนะครับผมน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะคือเข้าใจว่าเป็นสัปดาห์นี้นะครับแต่เขาบอกว่า next week นะครับผมก็เลยก็เลยว่าเออตกลงว่ามันวันไหนวะ <laughs> มันเลื่อนนะครับมันเลื่อนจากเดิมไปนะครับผมโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่สวัสดีครับ